สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน
เดี๋ยวลูก
ในตอนเช้าเนาะค่ะ
เอาไว้นี่ เอาไปข้าง
มึงพ่อเพิ่นได้แนวกินมาให้แต่เช้าเลยอ้ายมื้อนี้ได้หยังมาให้ลาเต้กินจ้า
ทอดเครื่องใน ย่างไม่มี มีแต่ทอดไม่รู้มันจะกินไหมเนี่ยเอากินอยู่ ไม่ต้องไปอยู่ตรงนี้กินตรงนี้
ทอดเครื่องใน
จะไปไหน ทำไมไม่มีใครแย่งหรอก เนี่ยมานี่อ่ะมา
อ๋อมีเสียงเพลง
มานี่มานี่ นี่ตรงนี้ ไป กินไป อ้าวอันนี้นี่ไงร่วงแล้วโอ้ยลูกหมานี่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  นี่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 อยู่นี่ขอหยิบมาให้ กินยากมากลูกเต่าเนี่ย เฮ้ย ไปอยู่บ้านถือ ด่าแท้ กินน้ำเขาต้มปลาพอเป็น เอากระดูกไหม มีกระดูกไหม พ่อกับแม่กินไม่หมดเลย <laughs> มาร์ตี้ชอบกินกระดูก นะ
แม่โกโก้ไปไหนนี่แม่โกโก้
เดี๋ยวไว้โกโก้อันนึง เดี๋ยวมันไปบ้านน้องใบ
น้องใบมาแล้วบ่
มาแล้วมั้ง เปิดเทอมแล้วนะ เดี๋ยวให้มันนี่แหละ เดี๋ยวมาเก็บไว้ให้โกโก้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมเก็บไว้ให้โกโก้นะ บอกกินกับไม่กินข้าว
ค่อยไปพาก่อนเนาะไอ้ ใครเปิดเพลงวะ
ตอนเด็กหน่อย ไม่ต้องเอาไปไหนลูกเอ้ยอยู่กินอยู่นี่แหละ เดี๋ยวให้มันหมดเลย เพราะว่าไอ้โกโก้
มันคันมันกินดีก็ให้มันเบิดคันมันกิน
เพราะว่าโกโก้มัน
ตอนแรกข้อยย้านมันบ่กิน
กินมาจากโน่นแล้วเก็บขยะไง ขยะเต็มบ้านโอ้เจ็บหลัง โอ้
มันไหม้อิหยังหั่น
ไม่หัวเตียงนะ หรือเราไปหาใหม่มาดามให้มา เนี่ยดูที่บอกหัวเตียงเริ่มโยกมึง ตอนแรกเราว่าใส่บ่ได้แต่ก็โอเคไหมไปได้ไหมครับ หรือเราไปหาใหม่มาแต่ บ่อิ่มเลยคืนนี้เอาเบิดได้
ป๊าดอาจจะไปเบิ่งลูกเจ้า
เฮ้ยตะกา
โอ้ย
กินหมู กินโปมเอานี่เอาอีกอันหนึ่งเอากินให้หมดเลยไหม
เออให้มันอันนั้นเออ ให้มันไปหาเลือกเอาเฮ้ยบ่กิน
กินให้หมดเลย เพราะไอ้โกโก้มันไม่ค่อยกินหรอก กินยา แย่
มันอีหยังล่ะผ้าหยังล่ะหั่น
ฮะ
ผ้าอีหยัง
มันผ่าหมวกแล้วมั้ง เริ่มแล้ว
ไก่นี่มันบ่เอามันเอาเครื่องในไปก่อน
อย่าง บ่ทันได้เป็น มันกระลอกยังมัน กระลอกมัน นี่มากินนี่ก่อนข้างบนเนี่ย
เอาไปให้ลูกไหม
เต้เต้
เต้เหลืออยู่อันนึงนะ ไก่นะ
เต้เต้ กิน ป้อน